สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูพลอยจะมาสอนเรื่องส่วนประกอบของเลือด วันนี้การเรียนของเรานะคะจะพิเศษมากกว่าปกตินะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเล่นเกมค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จัก Bloodland ของเราก่อนนะคะ Bloodland ของเราจะมีทั้งหมด 4 เมืองนะคะ เมืองแรกคือ Red Blood Cell City นะคะ เมืองที่ 2 คือ Platelet City นะคะ เมืองที่ 3 คือ White Blood Cell City ส่วนเมืองสุดท้ายคือ Plasma City นั่นเองนะคะนักเรียนอยากเล่นเกมกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้นะคะกติกาการเล่นเกมของเราตอนนี้ให้นักเรียนจัดโต๊ะไปไว้4มุมห้องของเรานะคะ ทั้งหมด4มุมนะคะ แล้วทีนี้คุณครูนะคะจะให้นักเรียนไปตามหาเมืองของตัวเองนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด4เมือง นักเรียนเห็นกระดาษในมือไหมคะ กระดาษที่เป็นสีชมพูนะคะ ข้างหน้าจะเป็นคำศัพท์ที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ข้างหลังจะมี QR code นะคะ part นี้นักเรียนจะต้องตามหาเมืองของนักเรียนให้เจอค่ะ ก่อนที่จะไปหาเมืองกัน ครูเป็นคนใจดีมากๆเลยนะคะ คุณครูมีตัวช่วยให้นักเรียนค่ะ ตัวช่วยที่ 1 ให้นักเรียนเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะ สแกน QR code หลังบัตรคำนะคะ ถ้าใครใช้ Android ก็เข้าแอป Line ก่อนนะคะ แล้วก็สแกน QR code ใครใช้ iOS ก็สแกนได้เลยค่ะ อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะสำหรับใครที่ไม่มีโทรศัพท์สามารถดูบนกระดานได้นะคะ พอเราสแกน QR code ไปแล้ว นักเรียนจะเห็น ใบความรู้ข้างบนนะคะ ทีนี้ได้เวลาแล้วนะคะ นักเรียนเช็คใบความรู้เลยว่าตัวเองอยู่ในเมืองไหน ทีนี้นักเรียนพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าตัวเองอยู่ในเมืองไหน แล้วให้นักเรียนไปสืบค้นลักษณะของเมืองตัวเองนะคะ ว่าเมืองตัวเองมีหน้าที่อะไร แล้วบันทึกลงในกิจกรรมนะคะครูมีตัวช่วยทั้งหมด 3 ตัวช่วยใช่ไหม ตัวช่วยที่ 1 สแกน QR code ตัวช่วยที่ 2 คือหนังสือเรียนของทุกนักเรียนนะคะ ตัวช่วยที่ 3 คือ Merge Cube อย่าเพิ่งงงไปกล่องที่ครูแจกไปมันคือกล่องอะไรนะคะอันนี้คือ Merge Cube เราสามารถเข้าแอป Object View นะคะ นักเรียนสามารถส่องดูส่วนประกอบของเลือดในเมืองของตัวเองได้เลย ทีนี้ทุกคนน่าจะเข้าเมืองของตัวเองได้แล้วใช่ไหมคะอ้าวไปในสี่มุมห้องของตัวเองนะคะ เข้าเมืองของตัวเอง ทีนี้ part ที่2นะคะครูจะให้นักเรียนไปเที่ยวต่างเมือง นักเรียนจะต้องออกไปตามล่าหาเมืองอีก 3 เมือง โดยที่การที่จะไปเนี่ยเราจะไปเฉยๆไม่ได้นะคะ เราจะต้องไปรู้หน้าที่ของเขาด้วย ว่าเมืองเขาทำหน้าที่ยังไง มีลักษณะยังไงอ่ะครูให้เวลาเริ่มไปกันเลย ทีนี้จากที่เราไปเที่ยวต่างเมืองมาแล้วนะคะ วันนี้ครูจะคัดตัวแทนในสมาชิกในเมือง เมืองละ2คนนะคะ โดยให้นายอำเภอเลือกมานักเรียนไม่ต้องสงสัยนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดบัตรคำ ถ้าบัตรคำบนกระดานตรงกับของใคร คนนั้นจะต้องมานำเสนอเมืองของตัวเองนะคะ ว่าเมืองของตัวเองมีดียังไง มีข้อดียังไงนะคะ โอเคไหมเริ่มกันเลย จากที่เล่นเกมไปเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ คนที่ได้ออกมานำเสนอ ทีนี้ครูนะคะจะมาสรุปร่วมกันกับพวกเรานะคะว่าเลือดของเราทำหน้าที่อะไรบ้าง เลือดของเราก็จะเกี่ยวกับการลำเลียงสารใช่ไหมคะเราอาจจะเคยได้ยินมาว่าเลือดลำเลียงคาร์บอนไดออกไซด์ลำเลียงออกซิเจน ทีนี้แล้วส่วนไหนของเลือดล่ะที่ทำหน้าที่ ทีนี้นักเรียนคงจะสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าคุณครูขาเวลาที่หนูเจาะเลือดมาทำไมเลือดของหนูมันเป็นสีแดงแล้วดูเกล็ดเลือดยังไงดูเซลล์เม็ดเลือดขาวยังไงดูพลาสมายังไง วันนี้ครูจะพาทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะเอาเลือดใส่ในทูบนักเรียนเห็นทูบไหมคะทีนี้เราจะเติมสารป้องกันการแข็งตัวใส่ลงในทูบแล้วเราจะไปปั่นเหวี่ยงในเครื่องเซนทริฟิวจ์นะคะเครื่องเซนทริฟิวจ์เนี่ยมันจะหมุนได้เร็วมากๆเลยนะคะทำให้เลือดมันตกตะกอนลงไปอยู่ข้างล่างนะคะส่วนที่หนักๆก็จะตกลงไปอยู่ข้างล่างส่วนที่เบาๆก็จะลอยขึ้นมาข้างบนนะคะ ทีนี้เราไปดูส่วนที่1นะคะพลาสมานะคะจะทำหน้าที่ยังไงพลาสมาจะทำหน้าที่ในการลำเลียงสารอาหารแร่ธาตุฮอร์โมนแล้วก็เอนไซม์ไปยังอวัยวะเป้าหมายนะคะที่สำคัญยังช่วยรักษากรดเบสและอุณหภูมิในร่างกายของเราด้วยนะคะนักเรียนคะพลาสมาคล้ายกับน้ำเหลืองไหมพลาสมากับน้ำเหลืองอันเดียวกันไหม มันคล้ายกันนะคะแต่จริงๆแล้วพลาสมากับน้ำเหลืองคนละอย่างกันนะ ทีนี้เราไปดูนะคะส่วนที่2คือ Red Blood Cell Red Blood Cell คือเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดแดงมีลักษณะยังไงกลมๆบุ๋มตรงกลางใช่ไหมคะทำไมมันถึงบุ๋มตรงกลางเพราะว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงบุ๋มตรงกลางเพราะว่าจะต้องการเพิ่มพื้นที่ผิวในการจับกับแก๊สออกซิเจนนะคะเซลล์เม็ดเลือดแดงลำเลียงแก๊สออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกายแล้วก็ลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากเซลล์กลับมาที่ไม่ใช่จากเซลล์สิจากเนื้อเยื่อกลับมาที่ปอดนะคะ เรามาดูต่อนะคะว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงสร้างจากที่ไหนจริงๆแล้วเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะสร้างจากไขกระดูกแดงโดยปกติแล้วเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะจะมีอายุ 110 ถึง 120 วันนะคะ ส่วนบริเวณที่ทำลายนะคะก็คือตับและม้ามจะทำหน้าที่ในการทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดง ส่วนต่อมาคือเกล็ดเลือดนะคะ เกล็ดเลือดใช่เซลล์หรือเปล่า เกล็ดเลือดไม่ใช่เซลล์นะคะ เกล็ดเลือดจะมีลักษณะเป็นแผ่นเล็กๆ ไม่มีนิวเคลียส รูปร่างไม่แน่นอน และเหมือนเดิมเลยค่ะ เกล็ดเลือดสร้างจากไขกระดูกแดง เกล็ดเลือดนะคะ ช่วยทำหน้าที่ทำให้เลือดแข็งตัวเมื่อเกิดบาดแผล สมมติเกิดบาดแผลเลือดฉีกปุ๊บ คนที่เดินทางมาถึงคนแรกเลยคือเกล็ดเลือดนะคะ เกล็ดเลือดนะคะจะทำหน้าที่ในการมาอุดปากแผล แล้วคนที่ทำลายเกล็ดเลือดนะคะ ก็คือบริเวณตับแล้วก็ม้าม มาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ กลุ่ม White Blood Cell หรือว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ เรามารู้จักเซลล์เม็ดเลือดขาวกันค่ะ เซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ เป็นเซลล์ที่มีลักษณะค่อนข้างกลม ไม่มีสีแล้วก็มีนิวเคลียส เวลาที่เราไปส่องกล้องจุลทรรศน์นักเรียนอาจสงสัยว่าคุณครูคะทำไมหนูเห็นเป็นสีนั้นสีนี้จริงๆแล้วนะคะ เซลล์เม็ดเลือดขาวตอนที่ไปส่องในกล้องจุลทรรศน์เขาจะมีการย้อมสีก่อนนั่นเอง แล้วก็หน้าที่หลักๆของเซลล์เม็ดเลือดขาวเลยคือป้องกันและทำลายเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมนั่นเองค่ะ เซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ ก็ถูกสร้างจากไขกระดูกแดงเหมือนเดิมเลย แสดงว่าไขกระดูกแดงสร้างทั้งเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาว แล้วก็ เกล็ดเลือดนะคะทีนี้เรามาดูต่อนะคะ เซลล์เม็ดเลือดขาวมีอายุประมาณ 2-14 วัน แล้วก็จะถูกทำลายที่บริเวณม้าม แล้วก็ไขกระดูก จากที่นักเรียนได้เรียนมาเป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนครูหวังว่าเราได้เรียนเรื่องนี้ไปแล้ว เราจะเข้าใจส่วนประกอบของเลือดนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ